ให้อาหาร ก็ที่ย้ายออกมาใหม่ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ จบทดสอบออกมาจาก คอกด้านในนะครับ เอามาเลี้ยงเพื่อปรับ สภาพ เพื่อที่จะใช้งานเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ก็คือ กินอาหาร ของ แม่พันธุ์อุ้มท้อง แล้วก็ควบคุม น้ำหนัก เพื่อรออายุการใช้งาน ตรงนี้ก็ยังโตได้อีก เพราะว่าที่ย้ายออกมาก็ ประมาณ 110 กิโล